การออกมาจากถ้ำเออ
จากถ้ำอะไรเรา
ไม่
ครับ
ไม่เจอผู้คนแบบอย่างเงี้ยนานแค่ไหนอะคะพี่โป๊ป
ก็น่าจะเกือบสองปีครับประมาณสักตั้งแต่โควิดเลยครับก็ไม่ได้ไม่ได้ออกมาไม่ไม่ได้ออกงานเลยครับใช่
ควรจะได้ออกงานในติดโควิดก่อน
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศ
<laughs> ยังเหมือนเดิมเลยครับก็ ก็ไม่คิดว่าแฟนแฟน แฟนคลับแล้วคนที่
อย่าแกล้งสิ
ไม่คิดว่าแฟนคลับจะแบบมากันเยอะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราก็ห่างหายแล้วก็ไม่ได้มาเจอแฟนคลับเลยร่วมสองปีครับ อ่าฮะก็เลย
สองปีที่ผ่านมา
อืม
หายไปทำอะไรมาบ้างคะ
ไม่ทำอะไรเลยก็ก็อยู่บ้านบ้างก็เขาบางทีช่วงระบาดหนักเราก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ยครับ ก็จนเขาได้เริ่มแบบ ให้ออกไปทำงานได้ใช่ไหมเราก็ไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยตอนซีซั่นสุดท้ายก็ติดมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าจะรอด
ไม่มีอีเวนต์ติดต่อมาบ้างเลยเหรอครับพี่โป๊ปแบบ
มีครับแต่ว่า ช่วงหลังๆนะก่อนเนี้ยก็ก็จะมีแต่ว่าเผอิญว่าอาจจะติดชนกับละครที่ถ่ายก็เลยไม่ได้ไปออกครับ
หลายคนแบบช่วงก่อนหน้านี้คือแฟนคลับตามหาพี่โป๊ปบ่อยครั้งมากเลยนะคะ
อืม ใช่ เพราะว่าพออยู่บ้านแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ลงอัปเดตว่าเราทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะก็อยู่บ้านจริงๆแล้วก็
เออประกาศตามหา
เอ่อมีไปตีกอล์ฟบ้างไปเล่นฟิตเนสบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบเป็นงานที่แบบเหมือนในงานวงการบันเทิงเท่าไหร่นะครับ
เหมือนไม่ค่อยได้อัพโซเชียลด้วยแฟนก็เลยแบบว่าเหมือนลืมลืม
ใช่
password หรือเปล่า
ก็ไม่พอดีตั้งไว้เป็นอัตโนมัติก็เลยลืม
ได้ได้ส่องโซเชียลบ้างไหมคะแบบว่า
<laughs> ดูครับก็ดูอยู่บ้างเรื่อยๆครับก็ดูบ้าง
แล้วเห็นใช่ไหมคะที่แฟนๆตามหาว่าพี่โป๊ปไปไหน
อ๋อไม่ไม่เห็นว่าตามไปไหนแต่ว่าเวลาเราลงลงรูปแต่ละรูปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยมาแล้วออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นประมาณนั้น
พอเขาแซวว่าพี่โป๊ปแบบอยู่ในถ้ำ
ก็ยิ้มผมก็ตลกดีอ๋อเหรอฮะเขาบอกอยู่ในถ้ำใช่ไหม
เออเขาบอกว่า เออ
ก็เขาก็คงอยากแบบคือผมเป็นคนไม่ค่อยลงไอจีบ่อยอะไรเงี้ยไม่รู้จะลงอะไรอย่างเงี้ยคือก็เล่นไอจีมาตั้งแต่แรกๆแล้วมันก็เหมือนกับแบบลงมาทุกแบบแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยได้ลงอะไรอะไรเงี้ย เออลงมาทุกแบบแล้วอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไม่ค่อยได้ลงไอจีเท่าไหร่จนแบบพอลงทีเขาก็อาจจะ แซวเราอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ติดต่อกับแฟนคลับเลยทางช่องทางไหน
ไม่เลยสองปีเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยเดี๋ยวจะได้เจอกันวันนี้ครับก็
ตื้นตันพี่โป๊ปเจอออกมายังเจอแบบ
โอ้ยดีใจก็รู้สึกเมื่อกี้เดินมาก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะมาเยอะก็พอเห็นแล้วก็ ก็เหมือนกับปลาบปลื้มใจที่เขายังรอต้อนรับเราแล้วก็อยาก อยากเห็นเราอยู่อะไร
ยอดในไอจีสามล้านกว่าคนไม่ลดลงไปเลยนะ
อะไรนะครับไม่ลด
ยอด follow ในไอจีสามล้านกว่าไม่ลด
อ๋อไม่ไม่ได้ลดครับเพราะไปซื้อเพิ่ม
<laughs> จริงๆเรารู้สึกยังไงในขณะที่เราเออหกเดือนลงไปแค่หกรูปอะไรอย่างเงี้ย
เออก็
แล้วคุณแบบว่าสามล้านกว่าคนนี้ยังแบบว่าเออยังพอ
ผมก็ผมก็รู้สึกว่า
แฟนคลับเราอยู่
ดีใจลึกๆอยู่เหมือนกันว่า ขนาดเราไม่ค่อยได้ลง ไอ จี เท่าไหร่แต่คนก็ยังรอก็ยังไม่ได้ไม่ได้ unfollow อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ ก็พยายามจะลงแหละอันรูปอะไรที่มันพิเศษก็พยายามลง
หลังจากนี้จะหายกลับไปอีกไหมคะ
คือคืองานนี้น่าจะหายไปอีกสองปีไหมคะ
เดี๋ยวก็มีพรหมลิขิตต่อก็คงยังไม่หายแต่ถ้า แต่ถ้าไม่มีละครก็อาจจะหายบ้างเลยครับ
แล้วคือตอนนี้มีไหมคะ นอกจากพรหมลิขิตแล้ว
ก็มีติดต่อเข้ามาสองสามเรื่องครับ
เออแต่
แต่ก็กำลังพิจารณาอยู่ว่า อาจจะแบบไปอยู่ป่าสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
พูดจริงเหรอเนี่ยพูดจริงเหรอ
เราเล่นเราเล่น
เคยเคยมีความคิดไหมว่าแบบเฮ้ยเนี่ยช่วง
ไม่หรอกก็
ว่างๆแบบนี้
ก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปอยู่อะไรอย่างนั้นหรอกแต่เราก็ไปกับที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับไป
เป็นป่า
ไปสงบจิตสงบใจบ้างอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
พี่โป๊ปมีเรื่องความใจขนาดไหนเลย
เราไปดูไปฝึกจิตไงไปฝึกจิตให้ให้เข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปอยู่คนเดียวในป่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
แต่ว่า